ความหอมนั้นก็ยังจะคงอยู่ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังท่องเที่ยวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ก่อนรับชมคลิปกดติดตามกด subscribe ให้กับ JomyutParnejhron ด้วยครับ สวัสดีครับสวัสดีจอมยุทธทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยกับ JomyutParnejhron นะครับ วันนี้ผมก็จะมาดื่มชาที่เปรียบเสมือนเพื่อนร่วมทางนะครับในการเดินทางนั้นหมายความว่าก่อนที่ผมจะเดินทางไปทำงานในทุกเช้านะครับผมมักจะเริ่มต้นสตาร์ทด้วยการดื่มชาชนิดนี้นะครับ ซึ่งเหมือนเป็นสหายของผมเลยก็ได้นะครับเหมือนดื่มกาแฟในยามเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมจะดื่มชาในทุกเช้านะครับแต่ละท่านนะครับก็อาจจะสตาร์ทไม่เหมือนกันนะครับบางท่านก็อาจจะสตาร์ทด้วย ชาผูเอ๋อดิบนะครับที่ให้รสชาติที่เข้มข้น แล้วตกบ่ายก็เป็นชาผูเอ๋อสุกที่หอมกลุ่นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ในยามเย็นก็อาจจะเป็นชาอู่หลงที่ให้รสชาติอันหอมหวานติดลิ้นอย่างเงี้ยนะครับแต่แต่ผมมักจะเริ่มต้นด้วยชาที่ขึ้นชื่อว่าต้าหงเผานะครับสำหรับชาชนิดนี้นะครับความหมายคือผ้าคลุมสีแดงใหญ่นะครับบางคนก็อาจจะยกย่องราวกับว่าเป็นราชันแห่งชาอู่หลงเลยนะครับซึ่งเป็นชาที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศจีนนะครับต้นชาต้าหงเผาเนี่ยครับจะนิยมปลูกบริเวณแถบเทือกเขาอู่อีซานนะครับ ปลูกในพื้นที่ที่เป็นช่องว่างระหว่าง ภูเขาหินนะครับในมณฑลฟูเจียนนะครับ
Okay.
ซึ่งหากเป็นชาคู่นะครับชาสามใบที่เก็บมาจากต้นแม่ของชา ต้าหงเผานะครับที่เป็นสายพันธุ์โดยตรงนะครับให้ใบชาเนี่ยจะมีลักษณะ อัดแน่นนะครับ เป็นระเบียบลวดลายของใบมีแถบสีแดงตัดตามธรรมชาตินะครับสีของน้ำชาเนี่ยจะออกสีทองสดใส มีกลิ่นหอมของน้ำผึ้งเป็นพิเศษนะครับเมื่ออมไว้ใต้ลิ้นนะครับจะมีรสชาติของหินตามธรรมชาตินะครับชงได้มากกว่า ยี่สิบ ครั้งเลยนะครับความหอมนั้นก็ยังจะคงอยู่ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังท่องเที่ยวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ส่วนราคาที่จำหน่ายใบชาที่เก็บจากต้นแม่ของชาหมู่ซูต้าหงเผานะครับออยู่ที่หนึ่งกิโลกรัมราคาประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับ โดยเมื่อประมาณเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับได้เกิดการซื้อขายใบชาที่แพงที่สุดในโลกขึ้นที่ภูเขาอูอีซานนะครับโดยใบชาต้าหงเผานะครับจากต้นแม่นะครับต้นแม่แท้ๆเลยนะครับจำนวน ยี่สิบ กรัมนะครับถูกตั้งประมูลและมีราคาสุดท้ายอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหก ล้านหยวนนะครับหรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ แปดล้านห้าแสนบาทนะครับผู้ที่ประมูลได้เป็นชาวจีนโพ้นทะเลนะครับอเมริกันไซนิสอะไรเนี่ยครับชื่อว่าหวางอี้นะครับและหลังจากนั้นมานะครับชาจากต้นแม่นะจะไม่เด็ดเพิ่มอีกแล้วนะครับแต่ว่าชื่อเสียงนะครับของชาต้าหงเผานะขจรกระจายไปทั่วทะเลทั้งสี่ทิศดังฟ้าร้องกึกก้องไปถึงหูคอชาทุกผู้ทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตำนานนะครับและแหล่งข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆนะครับผมก็ได้รับอนุญาตจากท่านสตีเวนลูสนะครับเพื่อจะได้นำข้อมูลของชาแต่ละชนิดมาเผยแพร่ให้ทุกท่านนะครับได้ทราบโดยทั่วกันนะครับโดยสามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่ Steven Tea Room นะครับ blogspot ดอท คอม ครับ
Okay.
สำหรับชาต้าหงที่ผมได้จัดหามาดื่มและรีวิวนะครับ ผมก็ได้รับการสนับสนุนมาจากเถ้าแก่บริษัทเกียวบาชิ สามหนึ่งสี่ นะครับ ซึ่งผมได้รีวิวรสชาติไปแล้วใน อี พี แรกๆกันนะครับ ที่ผมเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆเลยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาดื่มชาชนิดนี้พร้อมกับจะบรรยายรสชาติที่ได้รับให้ทุกท่านทราบโดยทั่วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะขออนุญาตอุ่นอุปกรณ์สักครู่นะครับ
Okay.
ครับเมื่อผมอุ่นอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับชาต้าหงในรอบนี้ผมก็จะ นำมาชงประมาณ แปด กรัมนะครับ เหมือนเดิมทุกครั้งครับ ผมก็จะเขย่านะครับ เขย่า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 ดม โอ้มีกลิ่นหอมอบควันไฟนะครับ โอ้โห กลิ่นหอมยังไงอย่างนั้น ครับเมื่อผมล้างใบชาและกระตุ้นใบชาให้ตื่นขึ้นเรียบร้อยนะครับ ผมก็ในรอบนี้ผมก็จะใส่น้ำประมาณเต็มป้านชาผมเลยนะครับ เพราะว่าผม นำชาประมาณ แปด กรัมมาชงในครั้งนี้นะครับ
Okay.
ในน้ำแรกนี้ผมก็จะรอประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ
A few moments later.
ครับเมื่อครบ สามสิบ วิโดยประมาณนะครับ ผมก็จะเท น้ำออกจากป้านชานะครับ สีเข้มนะครับ แปด กรัมนะครับ มีสีที่เข้มข้นมากครับผม
Okay.
ในน้ำแรก สามสิบ วินาทีนะครับ มีกลิ่นหอม กลิ่นหอมของอบควันไฟพวยพุ่งขึ้นมานะครับ หอมมากครับ นะครับ สีเข้มข้นนะครับ จะออกสี สี สีเหลืองทองนะครับ สีเหลืองออกทองทอง สี ออกสีน้ำตาลเหลืองเหลืองทองทองนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต ดื่มชาที่เป็นเปรียบเสมือนเป็นเพื่อนของผมมานะครับ <laughs> ในยามเช้านี่นะครับ เห็นไหมครับ โอ้ มีกลิ่นหอมอบควันไฟครับ อืม ดมดมดม หอมครับ หอม หอมแล้ว โอ้ สดชื่นครับผม หวานติดลิ้น กลมกล่อมครับ อืม อร่อยมากครับ อร่อยครับผม ชุ่มชื่น ชุ่มคอ นุ่มละมุนลิ้นดีครับ ให้รสชาติที่เอ่อ ที่เป็นที่เป็นกลิ่นอบควันไฟเป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็หอม หอมกลิ่นอบควันไฟ หอมน้ำผึ้งนะครับ หอมครับ เข้มข้นครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตดื่มชาในการนี้ให้เสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมารีวิวต่อในการที่สองนะครับ
One eternity later.
ครับในการที่สองนี้นะครับ ผมก็รอประมาณ สี่สิบห้า วินาทีนะครับ
A few moments later.
ครับเมื่อครบ สี่สิบห้า วิโดยประมาณนะครับ ผมก็จะเทน้ำออกจากป้านชานะครับ
Okay.
ว้าว มีกลิ่นหอมมากเลยครับ ว้าว การที่สองนี้ เหมือนสีจะจะเข้มข้นกว่าเดิมนะครับ อืม ไหมครับ การที่หนึ่งกับการที่สองนะครับ สี เข้มข้นไม่ต่างกันเลยนะครับ พอๆกันเลยครับ มีกลิ่นหอมนะครับ ผมขออนุญาตชิมน้ำชาในการที่สองนะครับ
Okay.
โอ้ ดมดมดม โอ้ อร่อย เข้มข้นกลมกล่อมนะครับ อ่า เข้มข้นและกลมกล่อมมากครับผม หอมหวานเข้มข้น กลมกล่อม อร่อยมากครับ นะครับ ว้าว สี สีสวยกลิ่นหอมอบควันไฟนะครับ อืม หอมน้ำผึ้งครับผม อืม อืม หวานหอมติดลิ้นครับ นะครับ อร่อยมากครับ ว้าว หอมหวานติดลิ้น เดี๋ยวผมจะขออนุญาตดื่มน้ำชาในการนี้นะครับ แล้วผมจะกลับมาต่อในการที่สามนะครับ
One eternity later.
ครับในการที่สามนี้ผมก็จะ รอประมาณหนึ่งนาทีนะครับ
Okay.
A few moments later.
ครับเมื่อครบหนึ่งนาทีโดยประมาณนะครับ ผมก็จะ เทน้ำออกจากป้านชานะครับ มีกลิ่นหอมอบควันไฟอยู่นะครับ ชงได้หลายน้ำนะครับ
Okay.
ว้าว สีเข้มข้นเหมือนเดิมครับผม ชาดีครับ นะครับ ว้าว สีเข้มข้นเหมือนกันทุกกาเลยนะครับ นี่รอบนี้ผมใช้ผมนำชาแปดกรัมแล้วก็น้ำเต็มป้านนะครับ รอบที่ผมรีวิวคราวที่แล้วนะครับ ชาขนาดสี่กรัมน้ำเต็มป้านครับ สีก็เลยไม่เข้มข้นนะครับ
Okay.
รอบนี้ผมใช้แปดกรัมน้ำเต็มป้านเหมือนเหมือนกันครับ ให้รสชาติที่กลมกล่อมและเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมนะครับ หอมอร่อยนะครับ ผมอยากชิมน้ำชาในการที่สามนะครับเห็นไหมครับ อืม กลิ่นหอมอบควันไฟครับ ดมครับดม อ๋อ อร่อยครับผม เห็นไหมครับ โอ้โห อร่อยมากครับ เพราะว่ามีกลิ่นหอมครับผม หอมมากครับผม ดูสิครับ ว้าว สีสวยครับ สีออกสีเหลืองเหลืองทองทองนะครับ นะครับ สีใสนะครับ ทะลุก้นแก้วนะครับ ว้าว ว้าว หอมอร่อยครับ นะครับ อร่อยครับผม สีเข้มข้นมากเลยครับ นะครับ ในการที่สามนี้ก็อร่อยเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันชงได้อีกประมาณ เจ็ดแปด น้ำเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะชงต่อนะครับ
Okay.
อืม หอมและอร่อยมากเลยครับ อืม เอ่อ โดยสรุปนะครับ ชาต้าหงเผานะครับ มีกลิ่นหอมอบควันไฟนะครับ แล้วก็ให้รสชาติที่หวานกลมกล่อมนะครับ เป็นกลิ่นน้ำผึ้งนะครับ โอ้ หวานติดปากติดลิ้นติดคอนะครับ
Okay.
อ่า เป็น เป็นชาที่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเพิ่มนะครับ ไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่ม เป็นชาแบบ original ของเขามานะครับ เขาผ่านกระบวนการอบไฟ การคั่วไฟมานะครับ แล้วก็ให้รสชาติที่กลมกล่อมหวานอบอวนอยู่ในลิ้นนะครับ เหมาะสมกับฉายาราชันแห่งชาอูหลงครับ อ๋อ สุดยอด หอมอร่อยนะครับ เป็นชาเริ่มต้นในตอนเช้าที่ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ JomyutParnejhron ขอลาทุกท่านไปก่อน กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ JomyutParnejhron ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านมีความสุขและสนุกกับการดื่มชา ขอบคุณและสวัสดีครับ